SMMtv สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ ปีศาจปูสมุทรปราการยูไนเต็ด ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 21 นัด ชนะ 6 เสมอ 8 และแพ้ 7 นัด ยิงประตูรวมได้ 33 ประตู เสียทั้งหมด 26 ประตู เก็บได้ 26 คะแนน รั้งอยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางจากทั้งหมด 18 ทีม โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น 8 เกม ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 1 เกม ยิงได้ 10 ประตู เสีย 8 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น 13 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 เกม ยิงได้ 23 ประตู เสีย 18 ประตู สำหรับผลงาน 5 นัดล่าสุดของทีมปีศาจปูนั้น ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัด ผลิตสกอร์ได้ทั้งหมด 7 ประตู และเสีย 6 ประตู ซึ่ง 5 นัดล่าสุดนี้ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านทั้งหมด เพราะสนามสมุทรปราการยูไนเต็ดสเตเดียมนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าปีศาจปูคงจะหมดลุ้นแล้วในปีนี้ เหลือเพียงแค่ทำอันดับให้ดีที่สุดเท่านั้นในซีซั่นนี้ โดยการนำทัพของป๋าแหยมวันชัยแหยมสลัมกุนซือมาดเท่ประจำทีม ล่าสุดครับ ทีมได้มีการเสริมทัพผู้เล่นในเลกที่ 2 เข้ามาถึง 7 รายด้วยกัน มีทางด้านนิกรอนุวัน สราวุธสนธิปัญญา 2 ผู้เล่นจากอยุธยา FC วีรพลทองรัตนะผู้รักษาประตูจากสิงห์บุรี FC รัตนโชติมาเวียงจากศรีราชา FC สรุพลพรบริบูรณ์จากสุรกากรยูไนเต็ด สรุติสกุลวณิชกร และวรสรตะเคียนทอง ซึ่งในเกมล่าสุดในโตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีม ในวันพุธที่ผ่านมานั้นขุนพลปีศาจปูสามารถเอาชนะจุดโทษทีมภูเก็ต FC มาได้ 5-4 หลังจากเสมอกันในเวลา 0-0 ทำให้เป็น 1 จาก 3 ทีมที่เหลือของลีกดิวิชั่น 2 ที่ทะลุเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้ทำให้แฟนบอลสาวกปีศาจปูยังมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ให้เชียร์กันอยู่ครับ โดยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ SMMtv จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างสมุทรปราการยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 10 ของตาราง เปิดรังเหย้าสนามสมุทรปราการยูไนเต็ดสเตเดียม รับการมาเยือนของทีมม.เกษตรศาสตร์ ทีมอันดับที่ 4 ของตาราง ตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป สำหรับสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ เคยเจอกันแล้ว 5 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งสมุทรปราการยูไนเต็ดยังไม่เคยชนะม.เกษตรศาสตร์ได้เลยทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เสมอ 3 นัด และแพ้อีก 2 นัด อาทิตย์นี้จะลบสถิติในรังเหย้าของตัวเองได้หรือไม่ ต้องรอติดตามชมกันครับ สำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่น 2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS League รากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ AIS League เพื่อลูกหลานคนไทย รวมกันก้าวให้ไกลจากวันนี้